สบายดีพี่น้องวัอสุขสุคนเบอสุมองสุบอนวัอสุขสุคนพบเพาะกันในวันบรรยากาศล่มหนาวอีกละพี่น้องเอ้ยมือนีฮะกับไข่ไข่เนี่ยซองเสมือมือนี้่หมหน,นาวมาอีกแล้วทั้งคึมบางเถ่อกับคึมบางเถ่อกับแดดแต่ว่าล่มผัดแห้งเป็นบางเถอ่อพบเข้ากันในมือนีแมวข้อมพาผีพาน้องมากินเฟอร์พี่น้องมาลองเบิง่ง น้าหน่นาาเฟ้อสาลือวสส่าแซ่สําเดยเนาะยินยินลายขวายคนว่าว,แวัแแซ่ก่อนอยู่ที่บ้านน้องนกเคียนพี่น้องซาแยนทางลงบ้านเฮ่อนหินมื่อนี้ก็ามากรับลูกชา,ายสองคนคมาแล้วพี่น้องเฟ้อนำาตกถ้วยละสิบพันกี่ป้าตลมแห่งลเลยถ้วยละสิบพันกี่พี่น้องไอ้ข้อมจะกินเบิด์กบุลกินเบิร ดีสบายดีปะลุไหมไกินเฟิร์นหม่ความเด้อมเ้อมื่อไหมาเวียกน้ำแม่ใส่กรนทำไอ้าวเฟิร์นใส่กระปุนทำไหมล้นเสิกินจะไหเออกินหลดลูกสิเดี๋ยแบบปรุงกันาตัวแพงเรน้อง

กเน้ยกินลูกซีอ้าวตักินลขนมผัดน่ะโอ้ลมผัดแล้วมันต๊ะกลูกขนมเหือนี่ปรุงก่อนพี่น้อง อิ่วขาวฟ้เเาเขียวล,ยลูกซีม,มลูกซีมเหมือนก้อนลูกซีมเบิ่งเป็นอะไรตากินหลอดลูกซีมค่ะเราใส่ไหมขลุ่นหรอไหมเบื่อไห่ขลุ่นฮะ วันนี้มาสองคนกับแถวค่อมพี่น้องอ้าวคิดเลยกี่เอลยเออตักเอารมดหลุกมันมีพักมันมีพักลุกกัเขียวออกสิกินเพอถามกลางบรรยากาศอันน่ะปากัถามกลางบรรยากาศขี้ฝุ่นพี่น้องเลย มาพี่น้องจดจวงอันนี้เฟอร์เนื้อถั่วอัละสิบพันหรือว่าสี่สิบบาทนั่นเอง ไอบอลูกสิทนะสิ์นะ <c oughs> บ่ดแล้วมีสองลูกแม่เอาหายลูกสับ <c oughs> เอาหายเ <c oughs> อ <c oughs> มเอาหาลูกลด้แสบบ่อคำเสบสมคำซาลอยู่บ่

xin ขอความค่าเวียกเรื่อง กินไปกินมาเริ่มตาแดงตาแดงเหมือนเี้เงหนูพี่น้องใส่ผักผิดลงไปร้ายพอดตงไปร้ากัเพเออ้หออเออเ้่เลิลเิด ตดแก่แนละ้วตแก่ค่ะฮัลโหล่ะอื่เศรเนาะม่นยังเนมีหยังมีผักคนยังมากินผักกินผักมันก็แซ่บตัว,วมันก็มีวิตามิน่ พี่น้องเอ้ยสิขธอนุญาตปอดลูกชายก่อนพี่น้องยังได้กับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเขามีลูกสนานในเรื่องพี่น้องสบายพี่หนีสบายพี่หนีสบายดีลูกอุ้ยลมแหงกระหน่อยเราหลุดแล้วปุ๊บค่ะจนสปิลก็เปหลักผ่ากันเองนะ